สรุปผลการปฏิบัติงานประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กศน.อำเภอท่าใหม่ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอท่าใหม่พร้อมด้วยบุคลากรกศน.อำเภอท่าใหม่ร่วมถวายพระพรเนื่องในวันพระราชสมภพ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ณ กศน.อำเภอท่าใหม่ กศน.อำเภอท่าใหม่จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านเนื่องในวันพระราชสมภพ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ผ่านระบบ เฟซบุ๊กไลฟ์ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอท่าใหม่ มอบหมายให้บรรณารักษ์ห้องสมุดกศน.อำเภอท่าใหม่เข้าร่วมประชุมการขับเคลื่อนการปฏิบัติงานกิจกรรมส่งเสริมการอ่านออนไลน์ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอท่าใหม่พร้อมด้วยครูกศน.ตำบลขโมงเข้ารับการฝึกอบรมผู้บังคับบัญชาหน่วยลูกเสือจิตอาสาพระราชทานรุ่นที่หนึ่ง ณ โรงเรียนสฤณีเดช ผู้อำนวยการกศน.อำเภอท่าใหม่พร้อมด้วยบุคลากรกศน.อำเภอท่าใหม่ต้อนรับคณะนิเทศติดตามดำเนินงานนโยบายเร่งด่วนประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระดับจังหวัด และกศน.ว้าว หกจี ณ ห้องประชุมกศน.อำเภอท่าใหม่ จันทบุรี